ข่าวจากชุมชนหินผาฟ้าน้ำ ครูสัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำเข้าร่วมงานวันครูที่จังหวัดชัยภูมิ และวันบวรชาวชุมชนช่วยกันทำความสะอาด กุฏิสมณะ และบริเวณพื้นที่รอบนอก เมื่อวันครูที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2566 คณะครูโรงเรียนสัมมาสิกขาหินผาฟ้าน้ำ โดยการนำของครุแผนผาคงนาวัง ผู้อำนวยการโรงเรียน ได้นำคณะครูจำนวน 8 คน เข้าร่วมงานวันครูที่จัดขึ้นที่โรงเรียนมารีอุปถัมภ์จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งแรกที่โรงเรียนเอกชน จัดกิจกรรมวันครูร่วมกันทั้งจังหวัด โดยศึกษาธิการจังหวัดเป็นเจ้าภาพดำเนินการ ทุกครั้งที่ผ่านมา จะเข้าร่วมกับโรงเรียนรัฐบาลภายในอำเภอของตนเอง
ปีนี้จะรวมจัดที่นี่ของเอกชนทั้งจังหวัดมาจัดที่นี่ แต่ที่ผ่านมานั้นจะเอกชนก็จะไปร่วมที่อำเภอของแต่ละอำเภอถือว่าปีนี้รวมเป็นปีแรกครับครั้งที่67นะครับผม ครับ
ช่วงนี้อากาศเริ่มแห้งแล้ง ใบไม้ร่วงหล่นเป็นจำนวนมาก ในวันบวรหินผาฟ้าน้ำครั้งนี้ ชาวชุมชน จึงได้ร่วมกันทำความสะอาด กุฏิสมณะ บริเวณทางเดิน และพื้นที่รอบๆให้มีความสวยงาม ร่มรื่น ประกอบกับวันเสาร์นี้ สมณะจากปฐมอโศกจะเดินทางมาเยี่ยมญาติธรรมหินผาด้วยชาวชุมชนจึงมาร่วมงานบวรด้วยความกระตือรือร้น ทำงานกันอย่างมีความสุข
วันนี้มากวาดกุฏิค่ะ มากวาดคู่กันกับพี่โค กวาดเกลี้ยงไปสองหลังค่ะ
เราเป็นเพียงชุมชนเล็ก ไม่บ่อยนัก จะมีโอกาสได้ต้อนรับและฟังธรรมจากสมณะ ถือว่าเป็นความเมตตาอันสูงยิ่งของท่านชาวชุมชนหินผาฟ้าน้ำ จึงมีความปลาบปลื้มยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ท่านสมณะจากปฐมอโศกจะมาเยี่ยมค่ะหนึ่งรูปค่ะ ก็เลยมารวมกันกวาดใบไม้ทำความสะอาดกุฏิรอรับท่านนะคะ ปกติก็ไม่ค่อยได้มานะคะ เพราะว่าเป็นโรงงานอย่างอื่นคนก็น้อยนะคะ พอมีเหตุปัจจัยมาก็ต้องมารวมกันนะคะท่านนะคะ
จบข่าวจากหินผาฟ้าน้ำเจริญธรรมค่ะ